สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home นะครับ วันนี้ก็มาเจอกับพวกเราในวันจันทร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับพวกเราสามคนนะครับ
ครับ
ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชรักทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับ มาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ก็วันนี้แน่นอนครับเป็นวันจันทร์เนี่ยเราจะมาดูควันหลงหรือว่าประเด็นร้อนของพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่สามนะครับ
อืม
มีหลายทีมเนี่ยทำผลงานได้น่าพอใจ
ครับ
แต่ว่าบางทีมก็โหยังเจอปัญหา วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมเหล่านั้นนะที่ยังเล่นไม่ดีเนี่ยมีการบ้านอะไรที่รอปรับปรุงแก้ไขอยู่บ้างนะครับ เราก็รวบรวมมาให้ในบรรดาทีมใหญ่ top six top seven วันนี้ข้อมูลครบถ้วนแน่นอนนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนครับนี่เลย
ครับ
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ เติมความสดชื่นได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนี่เหมือนกับที่โค้ชแอคกำลังดื่มอยู่นี่นั่นเองนะครับ
สดชื่นไหม
สดชื่นสุดๆครับ อ่า
สุดยอด
โอ้โห สุดยอดเลยนี่
ให้สองอึก
แล้วก็ฝากสปอนเซอร์อีกหนึ่งเจ้าด้วยนะครับ ธนาคารกสิกรไทยครับ
ครับ
มาพร้อมกับบัตรเครดิตตัวใหม่ ไลน์ Point Credit Card ตอบโจทย์คนที่ชอบสะสม Point เอาไว้ใช้งานนะครับ คืนเยอะได้ไว ใช้ให้สุด ทุกการใช้จ่ายได้ ไลน์ Point คืน สามเปอร์เซ็นต์ แบบไม่จำกัดการรูด หนึ่ง ไลน์ Point เท่ากับ หนึ่ง บาท แล้วก็ Point เข้าไว ไม่ต้องรอ หนึ่ง รอบบัญชี เหมือนบัตรทั่วไปด้วยนะครับ
อืม
ก็ตอนนี้นะ หน้าบัตรเนี่ยมีให้เลือก สาม ลายครับ สีดำเป็น Limited Edition สมัครได้จนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะครับ ติดต่อได้ที่กสิกรไทยทุกสาขาหรือว่าจะสมัครในแอปพลิเคชันของ K Plus ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับโอเคไปลุยครับโค้ชแอคครับ
ครับผม อ่ะ ทีนี้เรามาไล่เรียงกันไปทีละทีมแล้วกัน ขอเริ่มจากจ่าฝูง ท็อตแนมฮอตสเปอร์ก่อนนะครับ
อืม
เอาชนะวัตฟอร์ดได้นะครับ เล่นในบ้านของตัวเองด้วย แล้วก็
ครับ
สกอร์เนี่ยอาจจะไม่ใช่สกอร์ที่สวยหรูเท่าไหร่นักนะครับ รูปเกมด้วย แต่ว่าการขึ้นจ่าฝูงเดียวๆเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจนะครับ นี่ถือว่าเป็นเกมที่สามแล้วนะครับ ที่สเปอร์เอาชนะคู่แข่ง หนึ่งต่อศูนย์ สามนัดก็อ่า
อืม
สองนัดก่อนอันนี้มีชนะแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ ชนะวูฟ หนึ่งศูนย์ แล้วก็มานัดนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เห็นจากสองเกมหลังสุด สื่อบอกว่าสเปอร์เนี่ยยังเล่นฟุตบอลไหลลื่นอย่างที่แฟนบอลอยากเห็นไม่ได้ แบบยัง ยังไม่ได้แบบโอ้โห เล่นเกมบุกไหลลื่นขนาดนั้น อย่างไรก็ตาม เขาบอกว่าการเก็บสามแต้มได้ แม้ว่าจะได้สกอร์หนึ่งต่อศูนย์เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆต่อการเก็บผลการแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ
อืม
พวกเขาเนี่ยมีการปรับบทบาทตั้งแต่นัดแรกนะครับ ก็คือใช้เป็นคู่กลางใหม่ในยุคของนูโน่เป็นโอลิเวอร์สคิปกับฮอยแบก แล้วก็ในเกมกับวัตฟอร์ดเนี่ยเล่นเกมรุกเยอะกว่าปกติหน่อย ใช้สคิปกับฮอยเบิร์กยืนสูงนิดนึง แต่ว่าอัลลี่เองบทบาทจะได้รับเล่นแบบอิสระมากกว่า ขึ้นไปช่วยร่วมงานกับซนฮึงมินแล้วก็แฮร์รี่เคนได้ดีนะครับ แต่แน่นอนว่าพวกเขายังต้องปรับปรุงจุดนี้ให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องของการเล่นเกมรุก ซึ่งเดี๋ยวในช่วงเบรกทีมชาติเนี่ยสื่อบอกว่านูโน่คงจะต้องพยายามปรับจูนตรงนี้กันต่อไปนะครับ แต่ที่แน่ๆการจบก่อนเบรกทีมชาติด้วยการยืนจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกด้วยการที่มีแต้มมากที่สุดในลอนดอน
อืม
อันนี้เขาบอกว่าแฟนสเปอร์น่าจะพอใจครับสามนัดแรก
อื
คือผมว่าเป็นมันอาจจะแบบมีบางนัดที่ดูยังไม่ไหลลื่น
ม
แต่ส่วนหนึ่งผมมองว่า สองจากสามนัด คุณเป็นเกมที่ยากด้วย นัดแรกคุณเจอแมนซิตี้มันไม่ง่ายอยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่
นัดที่สองไปเยือนวูฟแฮมตันก็เป็นงานยาก ซึ่งผมว่าสองนัดแรกถ้ามันจะเล่นแบบติดขัดบ้าง
ใช่
ผมว่าเป็นเรื่องปกติ แต่อย่างน้อยๆก็ชนะรวด
ใช่
ส่วนเกมเจอวัตฟอร์ดอ่ะ ถึงแม้จะยิงได้แค่ลูกเดียวนะ แต่ผมว่าเล่นดีขึ้นจากสองนัดแรก แล้วจริงๆสกอร์มันไม่ควรจบ หนึ่งศูนย์ ด้วย มันควรจะเป็น สองศูนย์ สามศูนย์ ถ้าเกิดว่า
ครับ
พื้นที่สุดท้ายคมกว่านี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นชัดคือพอแฮร์รี่เคนกลับมาเป็นตัวจริงได้เนี่ย ผมว่าวิธีการเล่นของสเปอร์มันมีตัวพักบอล
อืม
มันไม่ต้องเล่นแบบโต้กลับด้วยสามตัวรุกสปีดต้นจัดอย่างเดียวแล้ว ผมว่าเดี๋ยวหลังทีมชาติกลับมาถ้าจูนอะไรกันดีขึ้น ผมว่าเดี๋ยวสเปอร์จะเล่นได้ดีขึ้นเอง เพราะตอนนี้ความมั่นใจเข้ามาแล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ต้องเสียแฮร์รี่เคนด้วย
ใช่เสริมตรงวูฟแฮมตันนิดนึงคืออย่างที่โบ๊ทบอกวูฟแฮมตันบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยปีที่แล้วก็ฟอร์ม
อืม
drop ๆนะแต่ว่าถ้าเรานับสองนัดสามนัดแรกเนี่ยเอาง่ายๆแมนยูเมื่อคืนนี้ยังยังเจอยังกระอักเลือดเลยสเปอร์เจอนัดที่แล้วก็กระอักเลือดแต่ว่า
อืม
อืม
ใช่
ด้วยความเฉียบคมก็เอาตัวรอดกลับออกมาได้นั่นแหละนะครับ
อืม
ครับ
ครับผม โอเค นะ นี่คือทีมแรกอย่างสเปอร์นะครับ ก็ถือว่าผลงานในลีกนี่ โอ้โห น่าพอใจมากๆเลย ทีนี้มาดูทางฝั่งของ
ครับ
แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด กันบ้าง ก็เก็บชัยชนะเหนือ วูฟแฮมตัน นะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ได้แบบ โอ้โห ยากลำบากครับ สื่อเนี่ยเล่นประเด็นบอกว่าพอจับป็อกบาไปเล่นเป็นกองกลางครับ ก็เจอปัญหาเรื่องของความสมดุลครับ แมนยูได้ประตูชัยครับ จากการยิงที่เฉียบคมของกรีนวูดนะ จากลูกนี้นั่นเอง ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยเก็บ สาม คะแนนได้ แล้วก็ที่ต้องพูดอีกหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือการโชว์ฟอร์ม super save ครับของเดวิด เดเคอา ผู้รักษาประตูของพวกเขาที่เกมนี้ครับ
อืม
โอ้โห กลับคืนฟอร์มได้เยี่ยมจริงๆนะ มีช่วยเซฟลูกยิงสำคัญสำคัญเอาไว้ได้เยอะมาก หนึ่งในประเด็นที่สื่อเล่นกันครับ คือป็อกบากับบทบาทการกลับไปเล่นเป็นมิดฟิลด์คู่กลางอีกครั้งหนึ่ง จับคู่กับเฟร็ดครับ สองเกมก่อนหน้านี้ป็อกบาโดนโยกไปเล่นเป็นตัวรุกฝั่งซ้าย ซึ่งเราเนี่ยเข้าใจได้ครับว่ายังไงเนี่ยป็อกบาต้องถอยมาเล่นอยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวโรนัลโดมาอีกตัวรุกเนี่ยมีเพียบเลย แต่
อืม
อย่างที่เราเห็นครับ พอปรับบทบาทถอยลงมายืนจริงๆ ความสมดุลมันเสียไป มีข้อดีและก็มีข้อเสียเกิดขึ้น ปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ตอนที่แมนยูมีบอลนะครับ แต่อยู่ตอนที่ไม่ได้ครอบครองบอลมากกว่า กองกลางแมนยูเนี่ยรับมือกับลูกสวนกลับไม่ได้ กองกลางนะไม่มีคนที่เป็นแบบคอยตัดบอลอาชีพ นี่คือปัญหาเลย เฟร็ดเนี่ย ในช่วงที่เขาฟอร์มดีนะครับ เราจะเห็นว่าเฮ้ยเขาก็เป็นคนที่สามารถตัดเกมได้ แต่พอเนี่ยครับพอมายืนกับป็อกบามันต่างคนต่างไม่ได้ช่วยขับซึ่งกันและกันนะ
ครับ
ไม่ได้แบบเป็นการดันจุดเด่นจุดด้อย ไม่ได้มีความสมดุล พอมายืนคู่กันเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเจอกับปัญหาเลย และตัวของป็อกบาเองก็ไม่ใช่คนที่มีความยืดหยุ่นในเรื่องของการเล่นเกมรับด้วย จะสังเกตจากสถิติตัวเลขนะครับ ว่าเกมเนี้ยเล่นเป็นมิดฟิลด์คู่กลางแต่มีสถิติการเข้าประทะสำเร็จศูนย์ครั้งครับ คือตลอดทั้งเกมเนี่ยเข้าประทะคู่แข่ง
อืมฮึ
เพื่อแย่งบอลไม่ได้เลย ตรงนี้ครับเป็นจุดอ่อนที่ไม่แปลกทำไมเราถึงเห็นข่าวว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยอยากจะได้มิดฟิลด์ตัวรับเพิ่มเติมอีกสักคนหนึ่ง เพราะว่ามันไม่มีใครที่แบบมองแล้วเป็นคู่ partner กันได้จริงๆ
อืม ผมมองว่าเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย ปัญหามัน มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าป็อกบาเล่นปีกกับเล่นกองกลางอันไหนดีกว่ากัน แต่ปัญหาคือแมนยูขาด partner ของป็อกบามากกว่า คือ
อืม
ด้วยสไตล์ของป็อกบาเขาไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับอยู่แล้วอ่ะ เขาเป็นมิด ฟิลด์ตัวทำเกม ซึ่งเมื่อวานอาจจะไม่ได้มีจังหวะ tackle แต่ผมว่าการสวิชบอลการวางบอลผมว่าเขายังทำได้ตาม กองกลางค้างหรือเปล่า กลับมายังครับ
อืมอ่ะ มาแล้ว
อ่ะกลับมาแล้วเอาใหม่
กลับมาแล้วนะ โอเค ตะกี้ค้างไปหนึ่ง
เอาใหม่
คือผมว่ากองกลางถ้าเกิดว่าแมนยูหา partner ที่เป็นกลางรับแท้ๆเนี่ย มาช่วยเหลือป็อกบา ผมว่าเดี๋ยวกองกลางแมนยูก็จะดีขึ้น ซึ่งไม่แน่ใจว่า สอง วันสุดท้ายก่อนปิดตลาดจะทันหรือเปล่า หรือถ้าเกิดหากองกลางตัวรับคนใหม่มาไม่ได้จริงๆ แมนยูต้องเลือกว่า เอ๊ะ จะให้ป็อกบาเล่นตัวกลาง หรือจะให้เล่นเป็นปีก ซึ่งผมก็ยังมองว่าท้ายที่สุดโอเล่ก็น่าจะให้ป็อกบาเป็นกลางอยู่ดี เพราะปีกเขามีให้เลือกทั้งซานโช มีทั้งเมสันกรีนวูด เดี๋ยวถ้าเกิดแรชฟอร์ดหายเจ็บ หายผ่าตัดกลับมาอีก ตัวเลือกด้านข้างผมว่าใช้เป็นปีกแท้ๆดีกว่า ส่วนกองกลางเนี่ย
อืม
ผมอยากรอดูฟอร์มของสกอตแม็กโทมิเน่หลังเจ็บนะ ว่าถ้าหายเจ็บกลับมามายืนคู่กับป็อกบาจะดีกว่าเฟร็ดหรือเปล่า เพราะอย่างน้อยๆผมว่าด้วยสภาพร่างกายของของแม็กโทมิเน่ที่เขาตัวค่อนข้างใหญ่ลูกบู๊ลูกชนเนี่ยอาจจะดีกว่าเฟร็ดก็ได้ แต่ต้องรอให้หายเจ็บก่อน
อืม
ใช่ครับ ก็ปัญหามีแค่ตรงนี้แหละครับ
ครับผม
ที่เป็นปัญหาที่ต้องมาปรับคู่กลางให้มันเหมาะสมกัน ถ้าใช้บล็อกบาร์ การบ้านของโซชาก็คือแค่ใครล่ะที่จะคู่ป็อกบาแล้ว work ที่สุด ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูหลังเบรกทีมชาติด้วย
อืม อืม
คือป็อกบาตัวตัวรุกธรรมชาติคนหนึ่งแล้ว อีกคนหนึ่งมันต้องรับจ๋าถูกป่ะมันถึงจะเป็นความสมดุลที่ดี
อืมอืม
ส่วนตำแหน่งอื่นของแมนยูถือว่าค่อนข้างแน่นแล้วเหมือนกันนะครับ
ต้อง ครับ
ใช่ครับ
โอเค จากแมนยูครับ มาดูเชลซีครับ ก็บุกไปเสมอลิเวอร์พูลหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็สื่อชื่นชมไปที่เรื่องของสภาพจิตใจที่เหลือ สิบ คนนะครับ สี่สิบห้า นาทีแต่เก็บหนึ่งแต้มสำคัญออกมาได้ เกมที่แอนฟิลด์ครับ อาจจะไม่ใช่วันที่ดีของเชลซีเท่าไหร่ เพราะว่าแม้พวกเขาจะนำไปก่อนจากลูกโหม่งของไคฮาแวร์ตซ์นะครับ แต่ก็มาโดนตีเสมอจากลูกจุดโทษของโมซาลาห์ซึ่งริสเจมก็โดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปทำให้ครึ่งหลังเนี่ย โอ้โห เชลซีต้องเหลือผู้เล่นแค่ สิบ คนเท่านั้นนะครับ
อืม
นั่นทำให้ต้องเปลี่ยนมาเล่นเกมรับแบบเต็มสูบเลยครับ สิ่งที่เชลซีทำก็คือโทมัสทูเคิลมีการเปลี่ยนเอาไคฮาแวร์ตซ์ออกเลยนะครับ แล้วก็ส่งเอาเตียโกซิวาปรับระบบมาเล่นเป็น ห้า สาม หนึ่ง นะครับ ต้องรับมือกับพายุเกมรุกของลิเวอร์พูลที่เดินหน้าบุกเข้ามาแล้วสุดท้ายสกายสปอร์ตเขาชื่นชมครับ บอกว่าเชลซียืดหยุ่นพอ แล้วก็คว้าหนึ่งแต้มสำคัญออกมาได้สำเร็จ แล้วก็ชื่นชมว่าเกมรับแข็งแกร่งจริงๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ทางแกรี่เนวิลนะครับ เขาไปเขียนคอลัมน์ลงในสกายสปอร์ตนะครับ แกรี่เนวิลบอกเลยว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของนักเตะเชลซีเนี่ย เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหลักฐานว่าเชลซีพร้อมจริงๆนะครับสำหรับการลุ้นแชมป์เต็มตัวในซีซั่นนี้ คือเขาบอกว่าครึ่งแรกจริงๆก็เล่นได้ดีแล้ว แต่ครึ่งหลังมันเหมือนเป็นบทพิสูจน์กันว่า สิบ คนแต่เก็บหนึ่งแต้มมาจากแอนฟิลด์ได้ สี่สิบห้า นาทีที่ต้องเล่นกันแบบเน้นเกมรับเพียวๆเนี่ย เขาบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ทำง่ายๆ แล้วก็มีคุณสมบัติที่จะสามารถท้าทายแมนซิตี้ในซีซั่นนี้ได้เหมือนกัน
อืม
อืม
อืม ใช่ฮะ
ครับผม
ครับ คือการเก็บแต้มออกจากแอนฟิลด์ไม่ มันก็ไม่ใช่งานง่าย ถูกไหม เอาจริงๆ สิบเอ็ด คนเท่ากันเนี่ย โอกาสออกสามหน้าเปิดกว้างมากๆ ทั้งเสมอแพ้ชนะ
อืม
แต่ว่าพอเหลือ สิบ คนสำหรับเชลซีอ่ะ มันเหมือนกับว่าการบ้านที่ต้องทำให้ได้คือ อย่างน้อยต้องเอาแต้มกลับบ้าน แล้วซึ่งทูเคิลทำได้ ผมว่าอันนี้ก็บรรลุผลนะ แล้วเดี๋ยวก็ไปเก็บแต้มนัดอื่นๆเอา
อืม
แล้วก็มารอดูกันว่าเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึง น่าจะมกราคมว่าจะมีการปรับเกมแล้วก็เจอกันด้วยยังไงกันบ้าง เกมนั้นเดี๋ยวลิเวอร์พูลต้องไปเยือนแอนฟิลด์บ้าง
ที่ที่ผมรู้สึกว่าผมทึ่งมากที่สุดก็คือก็คือการกระตุ้นของโทมัสทูเคิลเพราะว่าช่วง
ครับผม
อืม
ก่อนหมดครึ่งแรกสภาพจิตใจนักเตะคือแบบหัวร้อนกันหมดเลยถูกไหมครับ เพราะว่าตัวผู้เล่นเหลือน้อยกว่าค่อนข้างเดือด ชมทูเคิลตรงที่ว่าไปคุมนักเตะให้ใจเย็นได้ในเวลาช่วงพักครึ่ง สิบห้า นาที แล้วก็กระตุ้นยังไงให้นักเตะรู้สึกเชื่อมั่นว่า สิบ คนก็สามารถเก็บแต้มที่แอนฟิลด์ได้และนักเตะแต่ละคนฟอร์มในครึ่งหลังเหมือนผีเข้ากันหมดเลยครับ อย่างอัสปิลิกวยต้าเกมนี้นี่คือโอ้โหเคลียร์บอลเก้าครั้งจากเกมเดียวครับอืม
อืม อืม
อืมครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะ ทีนี้มาดูลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ สำหรับเจ้าบ้านที่เสมอ สื่อเขาก็มองว่าผลงานตรงที่ทำได้เพียงแค่เสมอเนี่ยมองในภาพกว้างเลย คุณมี สิบเอ็ด คนแล้วก็ครึ่งหลังตัวมากกว่าเชลซีที่เหลือ สิบ คนทั้งครึ่งหลังเนี่ยแล้วเจาะเขาไม่ได้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าผิดหวัง
ครับ
แต่จุดหนึ่งเขาบอกว่าถ้ามองลงไปในนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการที่ลิเวอร์พูลวางยาพิษตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นเกมที่แอนฟิลด์ด้วยการเริ่มต้นตั้งแต่นาทีแรกนะคือเดินหน้าบุกเลยเพราะว่าบรรยากาศเนี่ยฮึกเหิมมากนะครับแต่ว่าช็อตสำคัญของเกมนี้คือการตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งจากจุดโทษของซาร่าและอย่างที่บอกไปนะครับว่าลิสเจมโดนไล่ออกไปเนี่ยใบแดงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญซึ่งสกายสปอร์ตสปอร์ตมองว่าบางคนอาจจะมองว่า
อืม อืม
สิบเอ็ดต่อสิบ คนเนี่ยดูเหมือนจะเป็นทำให้ลิเวอร์พูลได้เปรียบแต่สำหรับลิเวอร์พูลอาจจะเป็นเหมือนการวางยาพิษตัวเองนิดๆเหมือนกันเพราะว่าการที่เชลซีเหลือสิบคนแล้วเชลซีถอยลงไปเล่นเกมรับแบบเต็มรูปแบบเนี่ยซึ่งลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มักจะชอบเจอปัญหาอยู่แล้วสำหรับทีมที่เล่นรับลึกๆรับแน่นๆแล้วเชลซีก็มีคุณภาพพอที่จะรับแล้วแล้วก็ไม่ให้ลิเวอร์พูลโดนเจาะได้จะสังเกตว่าลิเวอร์พูล
ครับ อืม
ค่อนข้างจะมีโอกาสยิงแบบเน่งๆน้อยมากนะถ้าเรานับแบบเน่งๆเนี่ยแทบจะไม่มีเลยอาจจะมีแค่ช็อตโชต้าได้ขึ้นโขกแล้วก็ลอยข้ามคานใช่ไหมแบบแบบยังยังยังกดให้ตรงกรอบไว้ได้แล้วนอกนั้นจะเป็นแบบว่ายิงจากนอกกรอบหรือบริเวณที่ไกลหน่อยแบบแล้วก็ยังมีผู้เล่นเชลซียืนอยู่อ่ะสังเกตว่าจะไม่ไม่หลุดตำแหน่งเลยนั่นแหละมันทำให้ลิเวอร์พูล
ครับ
เล่นยากในการเจอกับทีมเล่นแบบนี้นะ
อื
ก็เป็นการบ้านอะเนาะ
ม ครับ ใช่คือ
เป็นการบ้านของลิเวอร์พูลครับอืม
คือลิเวอร์พูลอะเราเราเห็นภาพมาแล้วว่าเวลาแก้เกมอ่ะมันไม่มีใครที่ลงมาแล้วมันมันไว้เนื้อเชื่อใจได้มากกว่าตัวจริงที่ส่งลงไปในสนาม
อืม
นะครับคืออันเนี้ยมันต้องแก้ด้วยการง่ายๆก็คือการซื้อเข้ามาเพิ่มซึ่งเราก็เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะไม่มีแผนเสริมเพิ่มเติมแล้วในช่วงก่อนปิดตลาดซึ่งถ้าหลังจากนี้มันก็อาจจะต้องมองไปที่การเล็งผู้เล่นดาวรุ่งนะครับหรือว่าอย่างเอลเลียตเนี่ยผมเห็นว่าโอ้โหดีเลยนะในเกมเนี้ยคือมีส่วนร่วมเยอะแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่ตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลต้องการอ่ะลิเวอร์พูลต้องการแบบตัวที่มันจบสกอร์จริงๆอ่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากเนี้ยมันจะมีใครที่ก้าวขึ้นมาหรือเปล่า
อืม
ผมว่า
นั่นแหละสิ
ผมว่างานหลักๆเลยก็คือสามตัวรุกของลิเวอร์พูลเซตเนี้ยจริงๆเป็นเซตที่เก่งมากแล้วก็ประสบความสำเร็จมาตั้งแต่เริ่มจับจับพวกกันใช่ไหมครับแต่ว่าผมว่าพอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยผ่านไปตั้งแต่ปีเท่าไหร่สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ปีนี้เข้าสู่ปีที่ห้าแล้วใช่ไหมโค้ชแอคผมว่า
ใช่
อืม
พอเล่นไปสักพักเนี่ยผมว่าด้วยวิธีการเล่นแบบเดิมเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องมองหาพวกสไตล์ใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงหรือสร้างความกดดันเหมือนกันนะเพื่อที่ว่ามันจะได้เกิดการแข่งขันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับครับว่าไม่ใช่ว่าสามเซตตัวรุกเซตนี้ไม่ดีแต่พอมันเล่นมา สี่ห้า ปีผมว่าแต่ละทีมต้องแบบเหมือนกับไปหาทางรับมือว่าเฮ้ยถ้าเจอกับเซตตัวรุกของลิเวอร์พูลหนึ่ง false nine สองปีกกึ่งกองหน้าเนี่ยต้องทำยังไงผมว่า
อืม
เดียโก้โชต้าก็เก่งมาก แต่สังเกตดูคือสี่ตัวรุกของลิเวอร์พูลมันจะเป็นสไตล์ size mini หมดเลย ผมว่าบางที
อืม
บางทีอาจจะต้องแบบมองหาอีกสไตล์หนึ่งที่เอาเข้ามาเพิ่มมิติให้กับลิเวอร์พูลซึ่งไอ้มิติที่ผมว่าเนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่แค่สามตัวรุกอย่างเดียวนะ
อืม
ผมดูนัดล่าสุดเนี่ย
อืม
ผมเห็นลิเวอร์พูลพยายามเจาะด้วยการยิงไกลของฟาบินโญกับเฟอร์กิลฟานไดแอบอดคิดไม่ได้เหมือนกันว่าถ้าลิเวอร์พูลมีนักเตะที่ยิงไกลเก่งๆ แบบฟิลิเป้คูตินโญ่อ่ะบางทีอาจจะเอามาแก้ปัญหาเวลาเจอทีมที่รับลึกแบบนี้ก็ได้เพียงแต่น่าเสียดายที่ข่าวคูตี้โอกาสกลับมาอยู่กับลิเวอร์พูลมันแทบเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
อืม
ครับ นะ
ตอนแรกผมเห็นข่าวลือนะที่เบนโบสถามอะหลุยส์ซัวเรส
อืมเออ
ลือ
คืออันนั้นอ่ะถ้าเราลองนึกภาพเออได้ซัวเรสมาเติมโอเคแหละอายุอาจจะเยอะแต่ว่ามันตอบโจทย์สิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังตามหาผมว่านั่นแหละนั่นแหละคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการแต่ว่าด้วยอย่างว่าครับมันมีข้อจำกัดหลายสิ่งหลายอย่างนะมันก็อาจจะทำ
อืม
คือ
ไม่ได้แค่นั้นเอง
ใช่ คือถ้าเรานึกภาพสมมุติเฉยๆนะ สมมุติถ้าสมมุติเลยนะ ถ้าซัวเรสมาอย่างเงี้ย ซัวเรสอาจจะไม่ได้มีความเร็ว ไม่ได้มีทักษะแบบเลี้ยง เลี้ยงผ่านคนอื่นได้เหมือนตอนหนุ่มๆ หรือตอนพีคๆแล้ว แต่ช็อตการยิงของซัวเรสที่ถ้ายืนรอในกรอบ แล้วมีบอลมาสักช็อตสองช็อต ผมว่าเขาสามารถยิงยิงช็อต
ทำได้
ยิงช็อตที่เหนือความคาดหมายได้อะ
เบอร์เก้าอาชีพ
อย่างเช่นลูกวอลเล่ของ ของซัวเรสอย่างเงี้ย นักเตะลิเวอร์พูลผมว่าไม่มีใครวอลเล่ได้อย่างที่ซัวเรสวอลเล่
อืม
มันคือมันคือเนี่ยจุดที่มัน
อืม
มัน มันขาดตัวที่เป็นตัวจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ จริงๆมีอีกคนนึงสำหรับ สำหรับลิเวอร์พูลนะ คนที่จบดีที่สุดสำหรับในมุมผมนะ คือดิโอโกโชต้า แต่ว่าได้ลงมา พอมาเจอเกมแบบแน่นๆแบบเนี้ย โชต้าก็ได้หม่งไปทีเดียวเอง คือยังไม่ได้มีโอกาสเหน่งๆเหมือนกัน มันก็แบบ
อืม
อืม
มันก็ปัญหามันก็มีหลายจุดเหมือนกันสำหรับลิเวอร์พูล
อืม
ครับ
อืม
โอเค
นะค่อยๆแก้กันไป
อ่ะประมาณนี้
ทีนี้มาดูแมนซิตี้กันบ้างครับก็โอ้โหฟอร์มนี่มหาโหดเลยถล่มอาร์เซนอลครับไปแบบไม่ไว้หน้าเลยครับแล้วก็ไม่คำนึงถึงอนาคตของอาร์เตต้าด้วยนะครับห้าประตูต่อศูนย์นะเกมรุกโหดจัดแล้วก็จากการที่แมนซิตี้นะครับต้องการกองหน้าถูกไหมครับเขามีข่าวกับแฮร์รี่เคนก็ไม่ได้มีข่าวกับโรนลโดก็ไม่ยอมจ่ายค่าตัวก็ไม่ได้นะเกมนี้เนี่ยเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับเหมือนพยายามจะปลุกปั้นนะเฟร์รานตอเรสด้วยการขยับไปยืนเป็นกองหน้าครับแล้ว
อืม
อืม
ก็เคยใช้เล่นตำแหน่งนี้มาแล้วนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่เป๊ปเนี่ยจับมายืนเป็นกองหน้าอย่างต่อเนื่องมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะทีนี้ทำผลงานได้ดีด้วยครับเกมนี้ก็คือยิงไปสองประตูเน้นๆครับหลังจบเกมเนี่ยโอ้โหเป๊ปกวาร์ดิโอล่าออกมาชื่นชมเลยบอกว่านักเตะอย่างเฟร์รานตอเรสนี่แหละคือนักเตะที่เขาชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเซนส์การวิ่งนะการหาพื้นที่การเข้าทำหรือการจบสกอร์นะครับสื่อบอกว่ามีความคล้ายคลึงทำให้เราเนี่ยนึกภาพไปถึงเจมี่วาร์ดี้ได้เป็นคนที่มี
ครับ
speed เป็นคนที่แบบจมูกไวหาพื้นที่ดีซึ่งน่าสนใจครับว่าถ้าเกิดเฟร์รานตอเรสเล่นในบทบาทนี้ได้ นะแมนซิตี้เนี่ยจะยังอยากได้ผู้เล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าเควินเดอบรอยน์กลับมาเขาจะจัดตำแหน่งกันยังไง เพราะอย่าลืมนะครับว่าภายในทีมเนี่ยโอ้โหมีทั้งแจ็คกรีลิชทั้งเควินเดอบรอยน์นะทั้งเฟรันตอเรสทั้งราฮิมสเตอร์ลิงแบร์นาโดซิลวาที่ยังไม่ได้มีใครย้ายออกไปเลย
อืม
คือแนวรุกคือยังอยู่กันครบ
อืม
แต่เป๊ปเนี่ยจะจัดทีมยังไง แล้วจะใช้ใคร เพราะว่าอย่างกาเบรียลเชซุสเนี่ยเหมือนจะโดนจับโยกไปเล่นปีก
ใช่
แล้วนะเพราะว่าเป๊ปเนี่ยใช้มาอย่างหลายนัด แล้วทำผลงานได้ดีด้วยนะครับพอโยกไปเล่นปีกแล้วเล่นดีซะอย่างนั้นเลย
ใช่ อืม
ผมว่าถ้าเกิดดูจากตัวรุกนะครับ เฟรันตอเรส นัดเจออาร์เซนอลเนี่ยเข้าชาร์จ เข้า tap in พวกเนี้ยดีเหมาะกับความเป็น
อืม
false nine แต่ผมว่าต้องต้องดูยาวๆ เพราะว่าอย่างเกมเกมอื่นๆ เวลาที่ซิตี้เจอปัญหาทีมรับลึกแล้วรับแน่นๆเนี่ยบางทีตอเรสก็เล่นออกบ้างเล่นไม่ออกบ้างกับบทบาท false nine ถ้าถามในความเห็นของผมนะ สมมุติถ้าถ้าซิตี้ไม่ได้กองหน้าธรรมชาติขึ้นมาจริงๆอ่ะผมยังรู้สึกว่าอาจจะเป็นเควินเดอบรอยนะ เพราะว่า
อืม
ปีที่แล้วช่วงที่กุนอาเกโรฟอร์มตกแล้วก็มีอาการบาดเจ็บรบกวน เป๊ปกวาร์ดิโอลาก็เล่นแผน false nine จนเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกถูกไหมครับ แล้วก็
อืม
เควินเดอบรอยก็เล่นตรงนั้นได้ดีอ่ะผมเลยรู้สึกว่าถ้าเทียบกันอ่ะถ้าเอาร่างกายฟิตๆผมยังรู้สึกว่ามีโอกาสเป็นเควินเดอบรอยเพราะว่าตรงกลางตำแหน่งเบอร์แปดกึ่งสิบเนี่ยซิตี้ยังมีคนอื่นที่เล่นได้ทั้งอิลคายกุนโดกันแจ็คกิลิชก็เล่นตรงนั้นได้แบร์นาโดซิลวาก็เล่นตรงนั้นได้
อืม
อันนี้คือความเห็นของผมนะ ผมยังรู้สึกว่าผมค่อนข้างเชียร์เควินเดอบรอยแต่เฟรันตอเรสก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเพราะนั้นล่าสุดเขาก็ยิงได้นะครับ
ครับ
ครับผม
อืม
ก็
อ่ะ ข้อ
นะ
ใคร
สุดท้าย
ใครอยู่ในมือเป๊ปก็รอเลยครับว่าตำแหน่งตัวเองตำแหน่งไหนเนี่ยไม่ได้เล่นตำแหน่งตัวเองแน่นอน
คือตัวรุก
ยืดหยุ่นนะ ต้องยืดหยุ่น
ตัวรุกซิตี้ทุกคนคุณต้องเล่นปีกได้ คุณต้องเล่นกองหน้าได้
เออ
คุณต้องเล่นเบอร์แปดได้ อันนี้คือสเปคของเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับทุกคนต้องเล่นได้หมด
จริง จริงๆก่อนเกมอ่ะ ก่อนเกมเป๊ปโดนถามนะ
ใช่
ก่อนเกมเป๊ปโดนถามเรื่องที่แบบ ถ้าไม่ซื้อกองหน้าไหวไหม เป๊ปพูดเลยบอกว่า โห คนที่เล่นกองหน้าเราได้เนี่ย เขาไล่ชื่อมามีหมดเลยอะ แม้แต่คนผู้เล่นคนใหม่อย่างแจ็คกิลลิตอะ เป๊ปยังบอกว่าเอาจริงๆเล่นหน้าได้ ก็คือเอาจริงๆ
อืม
เป๊ปเขาก็สามารถทำให้ทุกคนไปเล่น false nine ได้หมดอะ เพราะเราเห็นมาแล้ว
ใช่
ปีที่แล้วเล่นคนที่เล่นกองหน้าประมาณจะสิบคนแล้วแบบ ตั้งแต่กุนโดกัน
ถูก
ตั้งแต่โฟเดนอะไรไปเล่นมาหมดแล้วอะนะฮะ
ใช่
เออ
ครับผม
อืม
ทีนี้ครับมาดูอาร์เซนอลกันบ้างดีกว่านะครับ ก็สื่อตั้งคำถามเลยครับว่าหมดเวลาของมิเกลอาร์เตต้าหรือยังนะครับ จบเกมคำถามเดิมครับ เกี่ยวกับอนาคตของมิเกลอาร์เตต้าหมดเวลาหรือยัง ความพ่ายแพ้ที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับ สื่อเขาใช้ว่าเป็นการแพ้แบบหมดรูปครับ แพ้แบบที่สู้ไม่ได้เลย แล้วก็ทำให้สถิติตอนนี้สามเกมซีซั่นใหม่แพ้รวดเสียเก้าประตูนะครับ มีแค่นอริชที่เสียมากกว่านะครับ แล้วก็เป็นเพียงสองทีมที่ยังยิงประตูไม่ได้ร่วมกับวูฟแฮมตัน แต่เอาจริงๆสื่อบอกว่ามันต่างกับวูฟนะครับ เพราะว่าวูฟเนี่ยสร้างโอกาสได้เยอะแต่จบไม่คม ในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยสร้างโอกาสได้น้อย
อืม
เพราะว่าสามเกมที่ผ่านมา ยิงตรงกรอบแค่ เจ็ด ครั้งเท่านั้นครับ เฉลี่ยคือนัดหนึ่งคือ สอง ครั้งกว่าๆเองนะ ซึ่งมันน้อยเกินไปครับ
อืม
แล้วก็ไม่เฉียบขาดด้วย สกายสปอร์ตบอกว่านี่คือการออกสตาร์ทที่แย่สุดของอาร์เซนอลในรอบ หกสิบเจ็ด ปีเลยทีเดียว
โอ้ย
นะครับ ข่าวก่อนหน้านี้ครับ บอกว่ามิเกลอาร์เตต้าจะได้เวลาอีกสัก สี่ถึงห้า นัดเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ซึ่งไอ้ สี่ถึงห้า นัดเนี่ยนับรวมเกมเจอกับซิตี้ไปด้วย แต่จนถึงตอนนี้กระแสแฟนบอลเหมือนกับว่าเริ่มทนไม่ไหวครับ อยากให้มีการปลดโดยเร็วที่สุด แล้วก็ไปแต่งตั้งกุนซือคนใหม่ อย่างน้อยๆ โอเคแหละ มันอาจจะเป็นช่วงต้นซีซั่น แต่ถ้าเกิดได้โค้ชคนใหม่มาช่วง สอง สัปดาห์ของพักเบรกทีมชาติ โค้ชคนใหม่อาจจะพอมีเวลาในการทำความรู้จักแล้วก็ซึมซับกับทีมของพวกเขาเหมือนกัน ก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าบอร์ดอาร์เซนอลจะยังไง เพราะว่า นักข่าวสายปืนอย่างชาลส์วัตของ โก ดอท คอม เขาก็พูดเลยว่าในเบื้องต้นคือน่าจะยังไม่ปลด แต่เขาไม่ได้มั่นใจเรื่องนี้แบบเต็มร้อย เพราะว่าผลงาน สาม นัดที่ผ่านมามัน มันออกมาไม่ดีจริงๆ
อืม
อือฮึ
เอายังไงต่อดีอ่ะ ตอนแรกที่เรารายงานข่าวบอกว่าบอร์ดเนี่ยจะให้เวลาอาร์เตต้าห้านัดใช่ไหมครับ
อืม
แต่ผมว่าเกมกับแมนซิตี้อ่ะ มัน มันทำให้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะ เพราะว่าด้วยผลการแข่งขันน่ะ เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะเห็นอาร์เซนอลชนะซิตี้ได้หรอก แต่ก็
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะแพ้ แพ้เยอะขนาดนี้อ่ะ โอเคมันอาจจะเหลือผู้เล่นสิบคนด้วยนักเตะอาจจะเหลือน้อยกว่า แต่ผมว่า จริงๆอ่ะควรจะ ควรจะทำได้ดีกว่านี้อ่ะ
ใช่
คือถ้า ถ้าในความเห็นผมอ่ะ คือเกมเจอซิตี้อ่ะ ห้านาทีแรก อาร์เซนอลมาสวยเลยนะ มาแบบบีบสูงจนแบบซิตี้ก็แบบเกือบมีพลาดเหมือนกัน
อืม
แต่ผมก็มองลึกๆว่า สอง นัดแรกอ่ะ อาร์เซนอลแพ้มา ผมว่าเกมที่สามที่เจอซิตี้ ผมว่ามิเกลอาร์เตต้าเลือกเปิดเกมไปนิดนึง คือโอเค จัดกองหลังมาระบบเหมือนเป็นหลังสามถูกไหม
อืม
แต่ในแง่ของวิธีการเล่นนะคือค่อนข้างเปิดแรกเหมือนกันนะ กับซิตี้ในช่วงต้นเกม ซึ่งผมรู้สึกว่า ถ้าพยายามเล่นแบบรัดกุมระมัดระวังแล้วรอโต้ดีๆผมว่า ผมว่าต่อให้แพ้มันก็ไม่น่าจะออกมาขาดลอยขนาดนี้ แล้วมันเห็นชัดครับว่าพอเปลี่ยนแผนการเล่นจากแผนถนัด
อืม
สี่สองสามหนึ่ง เนี่ย พอเปลี่ยนแผนการเล่นขึ้นมา ประตูแรกที่โดนคือไม่ ไม่ควรเสียครับ โดนง่ายมากครับจากการที่เชซุสเปิดเข้าไปแล้วก็
อืม
กองหลังกระโดดขึ้นหม่งกะ timing พลาด โดนกุนโดกันหม่งเข้าไป
อืม
พอเสียลูกแรก
อืม
ไวแบบไม่ควรจะเสียเนี่ย โอ้ คราวนี้ คราวนี้ เกมมัน
ไหล
มันที่ ที่วางแท็กติกมา มันพังหมด
มันพังหมดเลย
ใช่ คือ
มันพังหมดมันไหลเลยครับ
เราเห็นกัน เออ เราเห็นกันตลอดนะ คือไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่อาร์เซนอลทีมเดียว ถ้าใครก็ตามที่เจอกับแมนซิตี้แล้วไปโดนเร็วอ่ะ
อืม
มีโอกาสไหลสูง เพราะว่าแท็กติกคุณจะมาเข้าทางเป๊ปทันทีเลยอ่ะ แบบมันจะเป็นอย่างนี้กันเกือบกันหมดเลยนะ
อืม
ดังนั้นไม่ควรโดนเร็ว
อืม
ถูกไหม แล้วก็เหมือนกับพอ
ใช่
พอเราดูผลงานสามเกมเนี่ย โอเค แพ้สามนัดมันเข้าใจได้ เพราะก็แพ้ทีมใหญ่ก็เยอะ แต่ว่า
อืม
ไอ้การที่หลายๆช็อต เรา เราดูเป็นช็อตๆไปอ่ะ การเล่นเกมรับของอาร์เซนอลดูแบบไม่ค่อยเนียนใช่ไหมหนึ่งเลย
อืม
แล้วก็เกมรุกอ่ะ อย่างที่สถิติออกมาว่ามีโอกาสยิงตรงกรอบสามนัดแค่เจ็ดครั้งเนี่ย แล้วถ้าเอาแค่เกมกับแมนซิตี้เนี่ย โอกาสยิงตรงกรอบเป็นศูนย์ มันดูแบบว่า มันดูไม่ไม่ work ทั้งสองด้านเลย ทั้งเกมรับเกมรุกอ่ะ แม้ว่าจะมีเรื่องของโควิด
ครับ
สิบเก้า ที่อาจจะทำให้สภาพทีมอาร์เซนอลตอนเตรียมทีมเนี่ยมีความกระท่อนกระแท่น แต่ก็มองข้ามไม่ได้ว่ารูปเกมมันไม่โดนใจแฟนบอลเลยสักนิดเดียว
อืม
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 ครับผม
โอ้
อ่ะก็
เอาไงดี <chuckles>
ผมใช้คำว่าเกมเนี้ย อาร์เตต้าคิดเยอะไปหน่อย คือถ้าเขาเล่นตามความถนัดของตัวเองอ่ะ อ่ะ เราอาจจะบอกไม่ได้ว่าเขาจะชนะซิตี้ แต่ผมว่าเขา เขาไม่น่าจะเละขนาดเนี้ย
จริง
อืม
อืม คิดเยอะไปหน่อย
จริงเห็นด้วย
นะครับอ่ะ
อืม
โอเคครับ ประมาณนี้นะ นี่คือเรื่องราวควันหลงประเด็นร้อนของพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ต้องสู้กันต่อเพิ่งเริ่มต้นฤดูกาลนะ
ครับ
สามนัดเท่านั้นเองครับ
ใช่ครับ
เส้นทางนี่ โอ้โห ยังเหลืออีกแบบยาวไกลเลยนะ ก็สู้ๆ ใครที่แบบ โอ้โห ตอนนี้ผม ผมเชื่อนะว่า โดยเฉพาะแฟนอาร์เซนอลเนี่ย โอ้โห บางคนแบบถอดใจ ใครจะไปเชื่อว่าอาร์เซนอลอยู่อันดับบ๊วยของตารางถูกไหมตอนเนี้ย
ใช่
แล้วจ่าฝูงอะคือสเปอร์นอร์ทลอนดอนนะ เหมือนกันเลยอะ
ใช่ โอ้โห คือโดนแบบแฟนสเปอร์แซวยับแน่นอน แต่ก็เอาใจช่วยสู้ๆนะครับ
อืม
ขอให้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วกันนะ
ใช่ครับ
อ่ะ โอเคก่อนจากกันครับ
ครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อน น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง คอบอลคอช้างคอเดียวกันครับ
ครับ
แล้วก็ Sportsmanship Awards เหมือนเดิมครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะ รางวัลน้ำใจนักกีฬาครับ ที่เปิดโอกาสให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน เข้ามาร่วมโหวตนักกีฬาไทยที่ท่านคิดว่ามีสปิริตมากที่สุดนะครับ โดยจะเปิดโหวตเนี่ยแหละครับ
อืม
เดือนกันยายนนี้นะ อีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองก็เข้ามาโหวตได้ในเว็บไซต์ของ Siamsport ใครที่เข้ามาร่วมโหวตครับ ก็จะมีลุ้นรับเงินรางวัลพิเศษจากทางไทยเบฟที่จะมอบให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่เป็นกำลังใจสำคัญให้กับนักกีฬาไทยที่พวกท่านชื่นชอบ แล้วก็ทางไทยเบฟเนี่ยจะจัดรางวัลนี้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
อืม
Sportsmanship by ไทยเบฟครับ
ครับ
รวมไปถึงธนาคารกสิกรไทยครับ กับบัตรเครดิต ไลน์ Point Credit Card ตอบโจทย์คนที่ชอบสะสม Point เอาไว้ใช้งานนะครับ ทุกการใช้จ่ายได้ ไลน์ Point สามเปอร์เซ็นต์ ไม่จำกัดการรูด หนึ่ง ไลน์ Point เท่ากับ หนึ่ง บาท แล้วก็ Point เข้าไวไม่ต้องรอ หนึ่ง รอบบัญชีใช้แทนเงินสดได้ใน สามแสน ร้านค้าครับ หน้าบัตรมีเลือก สาม แบบ สีดำเป็น Limited Edition ครับ สมัครได้จนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้นะ ติดต่อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา หรือว่าจะสมัครในแอปพลิเคชันของ K Plus ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับ
ครับ
นี่คือทั้งหมดนะครับของเจาะประเด็นเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Siamsport ด้วย แล้วก็กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเราสามคนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ